สวัสดีค่ะ สนามศุภชุดกีฬานะคะ 0813180030 นะคะสำหรับใครอยากได้เสื้อกีฬาก็ติดต่อกันมาได้นะคะสำหรับวันนี้มารีวิวกับงานเสื้อทีมนะคะ เป็นลูกค้าเก่าค่ะ เป็นลูกค้าที่สั่งมานานมากให้โอกาส แล้วก็ให้ร้านผลิตเสื้อให้หลายรอบมากนะคะสำหรับวันนี้นะคะมาจากทีมฟรีคิก <laughs> มาจากทีมฟรีคิกนะคะจำน้องได้เลย อันนี้เราจะโพสต์ในเพจสนามศุภของเราบ่อยมาก แล้วก็ด้วยแบบน้อง เรียกว่ามีทั้งพรสวรรค์พรแสวงนะคะ ที่ เล่นกีฬาแล้วก็น้องตัวสูงหล่อดูดีมาก <laughs> ครอบครัวดูแลดีค่ะ ก็เห็นด้วยค่ะยินดีด้วยที่แบบสนับสนุนไปถูกทางที่เขาชอบนะคะ ก็สำหรับวันนี้ค่ะมารีวิวงานเสื้อทีมนะคะของน้องๆนั่นเอง ก็มาจากทีมฟรีคิกนะคะ แล้วก็จะมีลายเสื้อนะคะ ทั้งด้านหน้าด้านหลังที่ออกแบบเองนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันใกล้ๆนะคะ ว่างานวันนี้สีฟ้าเป็นยังไงบ้าง สีชมพูเป็นยังไงบ้างนะคะ มีสีฟ้าดำนะคะ แล้วก็ชมพูขาวค่ะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะ มาดูด้านหน้าของตัวเสื้อนะคะ แบบใกล้ๆเลยนะคะ ใกล้ๆก็จะเห็นเลยว่างานเสื้อสำหรับวันนี้นะคะ มี2สีค่ะ คือสีฟ้าดำแล้วก็ขาวชมพูนั่นเองนะคะ แต่ตำแหน่งการวางจัดวางอักษร ตำแหน่งเบอร์นักเตะโลโก้นะคะ ทุกอย่างเหมือนกันหมดเลย ต่างกันแค่สีเสื้อเท่านั้นเองนะคะ ก็อยู่ที่สีสันว่าลูกค้าชอบสีไหนนะคะ เริ่มจากคอเสื้อนะคะ ถ้าสีฟ้าคอจะเป็นสีฟ้า ถ้าสีชมพูก็จะเป็นคอสีชมพูเลยนะคะ แล้วตรงบ่านะคะ จะมีการเล่นสปอนเซอร์เข้าไปนะคะ เขียนว่าร้านเสริมดีเซลสระแก้วใช่ ทั้งซ้ายทั้งขวาเหมือนกันเลยนะคะ ร้านเสริมดีเซลสระแก้ว เลื่อนลงมานะคะ จะเป็นลายเสื้อละค่ะ ลายเสื้อที่เห็นว่ามันเหมือนจะเป็นกราฟิกไม่ต่อกันจริงๆ มันเป็นลวดลายเป็นมิติที่ตั้งใจทำให้เกิดขึ้นนะคะ มันเป็นความเท่ของเสื้อนะคะแหวกแนวเลยค่ะ เพราะว่าปกติลายเส้นเขาจะชอบแบบต่อกันใช่ไหมคะ แต่ความจริงที่เราทำอันเนี้ยตั้งใจไม่ให้ต่อกัน มันไม่ใช่ตะเข็บเสื้อนะคะ มันคือลายที่เราตั้งใจให้เป็นแบบนั้น แล้วก็ไล่ลงมานะคะ จะเป็นเบอร์นักเตะค่ะ เบอร์ 9 เบอร์ 16 เบอร์ 10 สามารถใส่ได้ตามชอบเลยนะคะ แล้วก็จะมีโลโก้ค่ะ โลโก้ของฟรีคิกอันนี้เห็นแล้วจำได้เลย แล้วก็สีสวยมากโลโก้ที่มีสีสันนะคะ พอเขาอยู่บนเสื้อจะเป็นสีอะไรก็แล้วแต่จะทำให้โดดเด่นแล้วก็เห็นชัดนะคะ อย่างสำหรับของฟรีคิกก็จะเป็นแดงขาวน้ำเงินนั่นเองนะคะ แล้วเลื่อนลงมานะคะ <laughs> เลื่อนลงมานะคะ จะเป็นโลโก้ทุกตัวจะมีโลโก้นี้นะคะ ก็คือโลโก้ของเรนูฟาร์มนะคะ น่าจะเป็นฟาร์มไก่ฟาร์มไข่นะคะสำหรับใครที่อยากติดต่อก็ติดต่อตามเบอร์สปอนเซอร์ที่เห็นได้เลยนะคะ นอกจากเสื้อด้านหน้าแล้วที่มีดีไซน์เท่นะคะ ก็คือ ฟ้าดำเนี่ยแขนข้างหนึ่งเป็นฟ้าข้างหนึ่งเป็นดำชมพูขาวข้างหนึ่งก็จะเป็นชมพูข้างหนึ่งก็เป็นขาวนะคะเดี๋ยวเรามาดูด้านหลังของตัวเสื้อกันนะคะว่าจะเท่ขนาดไหนนะคะด้านหลังก็เท่ไม่แพ้กันเลยค่ะนี่คือชุดเต็มนะคะที่เป็นฟ้าดำนะคะ พอยืนคู่กันหมายถึงว่าถ้าสำหรับใครที่ได้เซตฟ้าดำไปนะคะพอยืนคู่กันเวลาสีดำอยู่ข้างกันนะคะเขาก็จะเป็นแบบนี้เลยจะเท่แบบนี้เลยสำหรับถ้าหันเสื้อด้านหน้าหันออกกล้องนะคะ สีเขาก็จะต่อกันเหมือนกันลายก็จะต่อกันเหมือนกันก็จะเท่เหมือนกันนะคะ แขนเสื้อนะคะใส่สปอนเซอร์ได้ค่ะทั้ง2ทีมใส่เหมือนกันเลยทุกอย่างใส่เหมือนกันหมดต่างแค่สีเสื้อจริงๆนะคะมาดูด้านหลังตัวเสื้อนะคะก็จะมี ใส่สปอนเซอร์นะคะกุ๊กโภชนาโต๊ะจีนสระแก้วค่ะแล้วก็มีชื่อทีมก็คือชื่อทีมว่าฟรีคิกนะคะแล้วก็เป็นเบอร์นักเตะด้านหน้าใส่เบอร์นักเตะเบอร์อะไรด้านหลังก็จะเป็นเบอร์นักเตะเบอร์นั้นนะคะอยู่ที่ความชอบของลูกค้าเลยเดี๋ยวเราเข้าไปดูงานเสื้อกันใกล้ๆนะคะ ตำแหน่งนี้นะคะคือ นี่ตำแหน่งนี้คือแขนเสื้อนะคะ ให้ดูใกล้ๆนะคะแขนเสื้ออยู่ที่การออกแบบนะคะว่าชอบแบบไหนแต่พอเราเข้ามาใกล้ๆแล้วเอกลักษณ์อีกอย่างหนึ่งที่เห็นชัดๆเลยนะคะก็คือ เนื้อผ้าค่ะเรียกว่าเป็นเนื้อผ้า พอจะมองออกไหมคะอันนี้เนื้อผ้าที่เห็นอยู่ตอนนี้นะคะเนื้อผ้าจะเป็นแบบนี้นะคะ เนื้อผ้าจะเป็นแบบรูระบายอากาศ รูระบายอากาศก็คือว่าจะเป็น เรียกว่าผ้าอะไรนะครับ ผ้าเม็ดข้าวสารอ๋อ ผ้าเม็ดข้าวโพดไม่ใช่เม็ดข้าวสารอันนี้คือผ้าเม็ดข้าวโพด เนื้อผ้าเขาจะมีความเป็น รูระบายอากาศอยู่ในตัวเลยเป็นแบบนี้นะคะอันนี้คือพยายามดูให้เห็นชัดที่สุดเนี่ยค่ะ นี่คือเอกลักษณ์ของทีมฟรีคิกนะคะใส่สบายระบายอากาศก็คือจะเป็นผ้าแบบนี้นะคะซึ่งปกติผ้าปกตินะคะจะเป็นเนื้อผ้าแบบเรียบๆเดี๋ยวให้ดูนะคะถ้าผ้าแบบเรียบๆจะเป็นแบบ อ๋อ ไม่มีตอนนี้ <laughs> ไม่เป็นไรให้ ดูแบบที่เขา เป็นของฟรีคิกละกันสีนี้จะเห็นชัดหน่อยนะคะ สีฟ้า นี่ค่ะ เนื้อผ้าที่เห็นไม่ได้เรียบๆที่ไม่ได้เรียบเพราะว่าเป็นผ้าพิเศษนั่นเองนะคะอยู่ที่ความชอบนะคะแล้วก็ตรงนี้นะคะให้เห็นตรงนี้นะคะ ลายต่อกันของเส้นที่เขาไม่ได้ลายต่อกันเพราะว่ามันเป็นกราฟิก แต่ทำแบบนี้สวยนะคะมันเหมือน มันเท่มันไม่ซ้ำใครดีค่ะสวยเลยสวยเลยชอบมากนะคะแล้วก็ลายเส้นนะคะทั้งตัวคมแล้วก็ชัดมากนะคะเหมือนกับที่เห็นในกล้องตอนนี้นะคะเนี่ยค่ะทางด้านหลังกุ๊กโภชนาที่อยู่ฝั่งนู้นนะคะก็คือคมแล้วก็ชัดมากชื่อทีมสปอนเซอร์ทุกอย่าง นี่ค่ะรวมไปถึง เรนูฟาร์มนะคะ เรนูฟาร์มภาพจริงใหญ่มากนะคะ ใหญ่ใส่เต็มเสื้อเลย ก็สวยแล้วก็คมชัดมากนะคะ อยู่ที่ความชอบค่ะว่าชอบแบบไหนก็สามารถสั่งดีไซน์งานเสื้อได้ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณทีมน้องๆฟรีคิกนะคะ แล้วก็ผู้ปกครองคุณพ่อคุณแม่ด้วยที่สั่งงานเสื้อเข้ามานะคะ เสื้อรอบนี้ก็สวยค่ะ สวยทุกรอบอยู่แล้วสำหรับฟรีคิกนะคะ ดีไซน์สวยอยู่แล้ว แล้วก็พอน้องๆไปใส่รวมทีมกันนะคะ ภาพทีมก็สวยด้วย ก็ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับวันนี้เดี๋ยวเตรียมแพ็คแล้วก็เดี๋ยวจะส่งให้นะคะ วันนี้ไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ